ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สนใจกองไหนบล็อกไหนนะ เลือกดูแล้วชมกันก่อนได้นะครับ มาดูกันจ้า Energy พลังจิตนะครับผม เฮ้ย อันเนี้ยเหมือนมีอะไรจริง เฮ้ย เหมือนมีจริง เหมือนมีจริง Energy พลังจิตครับผม โกดิชครับ ดิปรี <laughs> สวัสดีครับ ฟีบัสเห็นปะ มันเหมือนมีอะไรอะ เลิฟบอล แกมโมรานะครับผม อาริอาโดส ดิปปิ้งนะครับผม หรือพโรเป็นพอลิวาชครับ และอีกหนึ่งใบ เฮ้ย มีจริงอะ มีจริงอะทุกคน การ์ด pokemon นะครับ ภาษาอังกฤษครับผม Scarlet Violet นะ แม็ก Twilight Masquerade นะครับ และใบฮิตที่ได้ฮะ ดูพร้อมกันครับผม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ผมเป็นโอกาปองนะครับ